โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกมฮอนกันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่มาเล่นอะไรหรอกผมจะมาหนึ่งหนึ่งให้ดูเพราะว่าเขาท้าผมมาแล้วผมก็ถือโอกาสนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ่ายคลิปไว้เลยแล้วกัน เพราะเห็นเพื่อนๆหลายคนแบบชอบมาถามผมพี่ครับหนึ่งหนึ่งตัวอะไรดีเพื่อนผมจะเล่นแฮมเมอร์ผมเล่นตัวอะไรดีครับซึ่ง ปกตินะครับการเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะเขาจะเล่นกันแบบอารมณ์ประมาณว่าตัวเดียวกันเท่านั้นมันถึงจะ อ่ายุติธรรมไม่งั้นฮีโร่บางตัวมีการแพ้ทางได้เปรียบกันหรือว่า เสียเปรียบกันครับผมซึ่ง หนึ่งหนึ่งที่ดีควรจะเป็น soulstealer ผมเนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะอารมณ์มันวัด step ฝีมือในการ last creep ผมใคร last creep ได้เยอะกว่าก็จะเก่งกว่าเพราะว่าวิญญาณของฝ่ายนั้นก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับผมก็จะยิ่งตีแรงเข้าไปอีก ตามนั้นเลย นี่ตอนนี้ก็ผมก็ last creep deny ได้เยอะพอสมควรนะครับผมก็เอามาเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆดูกันเดี๋ยวผมว่าจะมีแบบ จัดไอ้นี่แล้วล่ะเอ้ยทำไมมัน lag งี้ <laughs> จัดแข่งหนึ่งหนึ่งแบบขำๆอะไรเงี้ยผมใครอยากร่วมสนุกกันก็ ฝากกดไลค์ไว้นะครับแบบผมก็มาหนึ่งหนึ่งกับผมแล้วแบบเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ย จัดแข่งแบบใครที่เข้ามาเป็นที่หนึ่งได้ก็สามารถมาหนึ่งหนึ่งกับผมเพื่อรับรางวัลได้อะไรมันเนี้ยชนะก็ได้สักประมาณ ร้อยห้าสิบทู <laughs> ถ้าแพ้ผมก็สักห้าสิบทูอะไรเงี้ยก็เป็นของขวัญรางวัลแบบมาร่วมสนุกกันไปครับผม ก็เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะว่าจะมีหรือเปล่าแบบเข้า clan อะไรเงี้ย ใครได้แบบร่วมกิจกรรมได้เข้ามาเข้า clan อันนี้ผมคิดไว้เฉยๆนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติ เราต้องซื้อนี่ดิลืมเลย มัวแต่พูดเพลินไปหน่อย เนี่ยตอนนี้วิญญาณผมก็สิบเจ็ดแล้วซึ่งผม เหนือว่าเขาเยอะแล้วว่ะตอนเนี้ย ถ้าวิญญาณเยอะกว่ามันก็ยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่ ตอนนี้ damage ผมเก้าสิบ เก้าสิบหก damage เขาเพิ่งสี่สิบหก ห้าสิบสองเอง คือมันต่างกันครึ่งต่อครึ่งแล้วอะ ส่วนของออกผมแนะนำให้ออกเป็นของประมาณนี้ครับผมเพราะว่า มันเพิ่ม stat ทำให้เราตี last shot ได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นกว่าเขาอะถ้าเขาออกแบบเรามันก็เท่าๆกันนั่นแหละ นี่ครับผมดูผมตีดิผมตีอย่างแรงเลเวลผมก็เยอะกว่า วิญญาณเต็มแล้วไม่รู้จะลาดไปทำไมไม่รู้จะ <laughs> deny ให้เขาได้เวลน้อยลง โอเคไกลยังไม่ถึงบ้านอีกถึงละ เนี่ยผมจะออกมาเป็นในนี้สองอัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาส่ง ถ้าสมมติว่าเงินพอแต่ว่าตอนนี้เงินผมเกินมาผมก็จะออกเป็น item อย่างอื่นด้วยเลยไง เนี่ยผมแล้วเขาใช้ skill อย่างเยอะเลยก็ดีผมจะได้ออกมาเป็นนี่เลย power supply เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมกดเปลี่ยนตัว โอเค เนี่ยตอนนี้เขาก็ไม่สามารถถืออือผมได้เดี๋ยวผมจะเดินไปกดเขาสบายๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถ last shot ได้หรือเวลได้ละ เนื่องจากเขาจะ skill แบบบ้าระห่ำไปหน่อย ถ้าเขามาเตียผมเขาก็แพ้ผม เนี่ยผมผมว่าผมอาจจะฆ่าได้จริงๆผมฆ่าได้แล้วตะเกีย ถ้าผมใช้ skill ไปหน่อยนึงอ่ะ เนี่ยครับตายแล้วครับผมเรียบร้อย ผมว่าเขาเรียกว่าอะไรหัวใจหลักของการหนึ่งหนึ่งมันอยู่ที่ว่า ใครใช้ skill โดนสาม skill ใครมีพื้นที่ยืนได้เดียวกัน คือถ้ากดโดน Q W E มันได้เปรียบอยู่แล้วอ่ะ แล้วอยู่ที่ว่าเราจะรักษาเลือดของเราได้มากน้อยเพียงใดแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยคือต้นเกมมันต้อง ห้ามเด็ดขาดห้ามในการ last shot creep แพ้เขาครับผมไม่งั้นจะทำให้เราเสียเปรียบมาก ulti ผมไม่อัพนะผมอัพเป็น skill สองเพิ่ม วิญญาณเราไปเรื่อยๆ เนี่ยผมแล้วก็ออกมาเป็น power supply แล้วก็ลงเท้าเลย เนี่ยผมแล้วการอัพ skill อ่ะผมแนะนำให้อัพเป็น skill นี่ดีกว่า อัพเป็นหนึ่งกับสองอย่างเดียวเลย อัพหนึ่งนำไว้ช่วงเวลห้ามันจะดีมากๆเลยครับผมทำให้ skill แรง แต่เขาอัพ skill สามอย่างเงี้ยคือ เขาเป็นคนที่หนึ่งหนึ่งไม่เป็นนะผมดูแล้วอะแต่เขามาท้าผมหนึ่งหนึ่งซึ่งผมก็พอหนึ่งหนึ่งมาบ่อยอยู่นะ ว่าชอบไปท้าเขาบ้านเขา <laughs> ให้พอใจหนึ่งหนึ่งกูว่าอะไรเงี้ยแล้วก็โดนท้าบ่อยเหมือนกัน โอเคก็เป็นการแบบ ฝึกไปในตัวผมฝึก last shot creep หรือว่า deny creep ไปในตัว แต่จริงๆเกมมันก็เล่นเป็นทีมแต่ว่าหนึ่งหนึ่งมันก็วัดได้นิดๆนี่แหละ ฝีมือในการเล่นนะผมถ้าจะวัดฝีมือส่วนห้านั่นเป็นการวัดฝีมือบวกทีมเวิร์ก แต่อันนี้คือหนึ่งหนึ่งคือแข่งกับตัวเองชัวร์เลยบางทีมันมีคนอ้างเนี้ยประมาณว่าหนึ่งหนึ่งช่วยอะไรวะหนึ่งหนึ่งได้อะไรผมบอกเลยห้าร้อยทูชนะผมได้ <laughs> ก็พูดขำๆเล่นๆแหละแต่ผมก็ไม่เคยแพ้นะเวลาที่แบบโดนนั้นไม่รู้เป็นการโม้ไปหรือเปล่าแต่จริงๆถ้าแพ้ผมก็จ่ายแหละแต่ว่าผมก็เจอคนชิ่งมาเยอะล่ะ ถ้าผมชนะผมก็ขอห้าสิบทูก็พอแล้วไม่เอาอะไรมากมายหรอก เรียบร้อยครับผม คือเกมมันขายไปแล้วล่ะตั้งแต่ deny creep last shot creep ตั้งแต่แรกแล้วอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยอมเมื่อไหร่ครับผมผมออกเป็นนี่รองเท้า ทำให้เรา last shot ได้ง่ายขึ้นกว่าเยอะเพราะว่า พอเราได้รองเท้าปุ๊บอะ damage เราจะสูงขึ้นนิดนิดหน่อยๆแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเราจะได้ความเร็วในการโจมตีมาครับผม นี่มาอีกแล้ว โอ้โดนเจ็บเจ็บมานั่นน่ะทำเป็นเล่น โอเค เราก็ปรับเปลี่ยนได้แล้วตามรูปการ โดนปะถ้าโดนนี่ตายนะไม่โดนนะผม น่าเสียดาย เรียบร้อย power supply มันจะทำให้เราแบบ มีมานาเพิ่มขึ้นมาบางจังหวะ แล้วมีการบวชขอเริ่มใหม่ครับผมซึ่งกดๆไปเถอะเพราะว่าเกมมันขาดแล้วอ่ะ ก็ ประมาณนี้ครับผม <laughs> หนึ่งหนึ่งนะ ไปสำหรับใครที่แบบ อยากเอาไปเล่นกับเพื่อนขำๆหรือว่าแบบจริงจังจริงจังแบบใครมาท้าแล้วแบบมี skill หนึ่งหนึ่งไว้บ้าง เออ อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขำๆแล้วกันนะครับผมคลิปนี้สั้นๆ กระชับได้ใจความครับผมบ๊ายบายครับลาก่อย บายจ้าบายจ้าบ๊ายบายฮู้ฮู้